วันนี้ผมจะมารีวิวสั้นๆ เกี่ยวกับหนังสือสอนต่อกันพลาแบบมืออาชีพ ของสำนักพิมพ์ Deck Press Publishing กันครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Nu Modeler ครับ เล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในผลงานแปลของ Dex นะครับ ราคาหน้าปกก็อยู่ที่ 300 บาท ในเรื่องของคุณภาพกระดาษ การแปลและการตรวจทานตัวอักษรเนี่ย ก็นับว่าทำได้ดีตามมาตรฐาน Dex นะครับ ภาพและเนื้อหาในเล่มเนี่ยก็เป็นผลงานของคุณเคนิจิ โนโมโตะ โมเดลเลอร์ชาวญี่ปุ่นผู้มากประสบการณ์ คนนี้เป็นคนเดียวกับเจ้าของผลงานหนังสือคู่มือเทคนิคการประกอบแบบจำลอง แล้วก็หนังสือมือใหม่หัดเล่นกันพลา ซึ่งคิดว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นตาครับ การอธิบายวิธีการทำโมเดลในเล่มก็นับว่าละเอียดมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้อ่านยากแต่อย่างใด เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็มีการอธิบายแต่ละจุดไว้เป็นขั้นเป็นตอน ความรู้ที่หนังสือเล่มนี้สอนก็มีทั้งวิธีดัดแปลงกันพลา การเสริมรายละเอียด การทำสี การเดินไฟ การสร้างโมเดลขึ้นมาใหม่หรือที่เรียกกันว่า Scratch Build และการเก็บรายละเอียดอื่นๆแบบครบวงจรกันเลยทีเดียว ซึ่งเรียกว่าดีมากเลยครับ ในส่วนของอุปกรณ์ทำโมเดลนะครับ ก็มีการแนะนำอุปกรณ์ที่ต้องใช้แบบที่ว่าละเอียดมาก ทำให้มือใหม่เนี่ยเห็นภาพรวมของอุปกรณ์ทำโมเดลได้เป็นอย่างดี รวมถึงยังมีการสอนเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการโพสท่ากันพลาแล้วก็การทำไดโอรามาแบบง่ายๆด้วยครับ สรุปก็คือหนังสือเล่มนี้นะว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับราคานะครับ ผมแนะนำหนังสือเล่มนี้ทั้งกับโมเดลเลอร์มือใหม่และโมเดลเลอร์ที่มีประสบการณ์ทำโมเดลมาแล้วระดับหนึ่งครับ โอเค ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ